สวัสดีครับเพื่อนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดน้ำ เมืองนนท์นะฮะจังหวัดนนทบุรีนะฮะมาเดินตลาดนะฮะ ตลาดนี้เคยมาเดินบ่อยนะครับ ท่าน้ำนนท์นะครับ เป็นตลาดขายของกินนะครับ ตลาดอาหารสดนะฮะ ของกินเยอะแยะนะ เดี๋ยวพาเพื่อนเดินดูนะฮะว่าบรรยากาศตลาดนี้เป็นยังไงนะครับ มีรถสามล้อถีบอยู่ฮะเหมือนโคราชเนี่ยนะฮะ บรรยากาศนะฮะมีสามล้อถีบ นะครับ ปลาตัวละ50 บาทปลาทอด ปลาสลิดตัวละ20 บาทนะ เป็นตลาดสดนะครับขายพวกอาหารของกินนะฮะ ขายพวกเนื้อพวกผัก ผลไม้เนื้อนะเนื้อหมู ผมชอบเดินดูตลาดท้องถิ่นนะฮะ ตลาดขายของกินท้องถิ่นนะมีอาหารแบบแปลกๆไหมอาหารพื้นเมืองเขากินแบบไหนนะฮะ มาดูว่ามีอาหารที่น่าสนใจไหมฮะที่ไม่เหมือนตลาดทั่วไป ส่วนมากเวลาไปเที่ยวที่ไหนผมก็จะชอบเดินดูตลาดท้องถิ่นตลาดเช้าตลาดเย็นนะฮะ
ตรงประตู
กล้วย
มันก็หกลงไปหมดเลยเช้ามาหมดถุงเลย
ผลไม้โซนผลไม้ ส้มโอ เขียวเสวย กล้วยหวีละ40 บาทที่ขายพวกอาหารแล้วก็นั่งกินเลยก็มีฮะ เขามีโต๊ะนั่งตรงกลาง ข้าวผัดปูอย่างนี้นะครับ ข้าวมันไก่เป็นอาหารพวกอาหารจานเดียวนะฮะ ซื้อกลับบ้านก็ได้นะฮะซื้อกลับบ้านก็ได้หรือ นั่งกินเลยก็ได้ มีหลายอย่าง ข้าวผัดปูร้านนี้ขายดีฮะลูกค้านั่งรอ น่าจะอร่อย นะครับ ดูฝีมือพ่อค้าผัดเท่าไหร่ เล้าใจเล้าใจ แมวเจอแมวอยู่ที่ตลาดนะฮะน่ารักดี เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เครื่องในหมูก็น่ากิน ก็ คนเยอะ นี่สมชายโพกผ้าจะขายดีมากฮะร้านนี้10มะกรูด20เป็ดพะโล้ข้างโรงจำนำนนทบุรีเจ้าเก่า น่ากินน่ากิน น่ากินน่ากินเป็ดพะโล้มีพระเครื่องด้วย บรรยากาศนะฮะ ท่าน้ำนนท์นี่ก็จะลำบากเรื่องที่จอดรถนิดนึงนะครับเพราะว่าที่จอดรถหายากนะฮะ ก็เข้ามา ในซอยที่เขามีค่าบริการที่จอดรถอยู่นะฮะ เขาคิดชั่วโมงละ30 บาทเนี่ยเขาเขียนเวลา เราเข้าเขียนทะเบียนรถเนี่ย ก็ประมาณ30 บาทนะฮะไปเดินตลาดแป๊บเดียวนะฮะ ก็ รถเยอะนะฮะที่จอดรถแต่ว่าอาหารการกินในตลาด ก็เหมือนบ้านเราฮะพื้นฐานอยู่ว่า จริงๆผมชอบที่จะเดินตลาดที่จะเป็นตลาดท้องถิ่นที่มีอาหารพื้นบ้านอาหารแปลกๆนะฮะ อันนี้ก็มีหลายอย่างที่น่ากินอยู่นะฮะแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่า เป็นอาหารพื้นบ้านอาหารท้องถิ่น นะครับก็เป็น ทั่วไปนะครับ โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่กดติดตามที่กด Subscribe นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ